สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกันในวิชาสังคมศึกษาค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เรื่องความรู้เบื้องต้นและความสำคัญของศาสนสถานค่ะ ลับสมองนะคะ ข้อหนึ่ง ทานมัยหมายถึง ข้อสอง ศีลมัยหมายถึง ข้อสาม ภาวนามัยหมายถึง ข้อสี่ ข้อห้ามทำชั่วห้าประการคือ ข้อห้า ข้อปฏิบัติทำความดีห้าประการคือ ข้อหก การไม่อวดตัวไม่ถือดีคือ ค่ะ เฉลยลับสมองนะคะ ข้อที่หนึ่ง ทานมัยหมายถึงการให้ทานค่ะ ข้อสอง ศีลมัยหมายถึงการรักษาศีล ข้อสาม ภาวนามัยหมายถึงการสวดมนต์ ข้อสี่ ข้อห้ามทำชั่วห้าประการคือ เบญจศีล ข้อห้า ข้อปฏิบัติทำความดีห้าประการคือ เบญจธรรม ข้อหก การไม่อวดตัวไม่ถือดีเรียกว่าการถ่อมตนนะคะ ข้อห้ามทำชั่ว ข้อห้ามคือเบญจศีล ข้อปฏิบัติคือเบญจธรรมค่ะ สำหรับหัวข้อการเรียนรู้วันนี้ หัวข้อที่หนึ่งค่ะ ความหมายของศาสนสถาน ศาสนสถานหมายถึงสถานที่สำคัญทางศาสนาค่ะ ในการใช้ประกอบกิจ ประกอบศาสนกิจต่างๆ เช่น วัด โบสถ์ มัสยิด เทวสถาน เป็นต้นค่ะ รูปภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยเป็นรูปภาพเกี่ยวกับศาสนสถานต่างๆนะคะ วัด มีโบสถ์ แล้วก็มีมัสยิด มีเทวสถาน สถานที่เหล่านี้เป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางศาสนา เป็นสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาเราด้วยค่ะ วัดเป็นสถานที่ที่อยู่ของพระภิกษุสงฆ์ เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพุทธ ซึ่งภายในวัดจะมีศาสนสถานต่างๆ ดังนี้นะคะ จะมีโบสถ์ค่ะ โบสถ์เป็นสถานที่พระสงฆ์ใช้ทำพิธีสังฆกรรมต่างๆ เช่น การอุปสมบท การทำวัดเช้าเย็น เป็นต้นค่ะ ในภาพนี้จะเป็นโบสถ์นะคะ บางวัดมีหรือบางวัดอาจจะไม่มีก็ได้ค่ะ เจดีย์ค่ะ เป็นที่บรรจุสิ่งต่างๆที่เคารพบูชาค่ะ เช่นพระธาตุ อัฐิบรรพบุรุษ เป็นต้นค่ะ วิหาร เป็นสถานที่ประดิษฐ์ประดิษฐานของพระพุทธรูป จะคู่กับโบสถ์ ใช้เป็นที่ประชุมสงฆ์ ทำสังฆกิจทั่วไปนะคะ วิหารต่างจากอุโบสถก็คือวิหารน่ะจะมีเอ่อมีใบแบบยาวๆ บางวัดอาจจะมีหรือบางวัดอาจจะไม่มีก็ได้ค่ะ ดังรูปภาพนะคะ ศาลาการประเรียนเป็นสถานที่อเนกประสงค์ที่ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ เช่น ใช้เป็นที่ทำบุญตักบาตร ฟังเทศน์ในโอกาสต่างๆค่ะ หอสวดมนต์ค่ะ เป็นสถานที่ใช้สวดมนต์ ทำวัดเช้าเย็นของอุบาสกอุบาสิกานะคะ ซึ่งบางวัดอาจมีหรือบางวัดอาจจะไม่มีก็ได้ค่ะ เป็นสถานที่ทำวัดเช้าเย็นนะคะ โรงเรียนพระปริยธรรมนะคะ เป็นสถานที่เล่าเรียนธรรมะนะคะ และภาษาบาลีของพระภิกษุสงฆ์สามเณรค่ะ บางวัดอาจจะมีหรือบางวัดอาจจะไม่มีก็ได้ค่ะ ดังรูปภาพที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ กุฏิค่ะ เป็นเรือนหรือตึกค่ะสำหรับพระภิกษุสามเณรให้อยู่อาศัยนะคะ ตัวนี้จำเป็นเลยนะคะ ทุกวัดต้องมีนะคะ หอพระไตรปิฎกค่ะ เป็นที่เก็บพระพระไตรปิฎกนะคะ เป็นหนังสือสำหรับค้นคว้าเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาค่ะ หอพระไตรปิฎกเนี้ยบางวัดมีหรือบางวัดอาจจะไม่มีก็ได้ค่ะ ค่ะสรุปนะคะ ศาสนสถานของพระพระพุทธศาสนสถานของพระพุทธศาสนาค่ะ ก็คือวัดซึ่งประกอบไปด้วยโบสถ์วิหารเจดีย์กุฏิศาลาการประเรียนหอสวดมนต์นะคะ โรงเรียนพระปริยธรรม ซึ่งในบางวัดเนี้ยอาจจะมีไม่ครบตามที่ครูกล่าวมา แต่บางวัดอาจจะมีครบก็ได้นะคะ โบสถ์วิหารศาลาการประเรียนนะคะ ใช้ประกอบกิจกรรมต่างๆทางศาสนาค่ะ และกุฏิค่ะ เป็นสถานที่อยู่ของพระภิกษุสงฆ์สามเณรนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ไม่มีกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะ ให้นักเรียนลองตอบคำถามลับสมองแล้วก็ลองทบทวนอีกทีนะคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนให้อีกครั้งหนึ่ง จะมีต่ออีกคลิปวิดีโอหนึ่งในครั้งถัดไปจะมีกิจกรรมท้ายบทเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ